สวัสดีค่ะ หญิงเองค่ะ มีคนทักหญิงมาเยอะมากเลยนะคะ เรื่องผิวหน้านะว่าผิวหน้าดีขึ้นนะคะ ก็วันนี้หญิงมีครีมตัวหนึ่งมาแนะนำเพราะว่าหญิงก็เป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยนะคะ ชื่อครีมว่า V two Revolution ค่ะ นี่ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือแต้ม ครีมตัวนี้เนี่ยช่วยฟื้นฟูผิวทำให้ผิวของเราเนี่ย firm ขึ้นนะคะ เวลาที่เรารองพื้นก็จะง่ายขึ้น ผิวหน้าก็ดูกระชับขึ้น คนก็ถามว่าเออหญิงไปทำอะไร ก็เนี่ยแหละค่ะ ใช้ครั้งแรกก็รู้สึกนะคะ หญิงใช้มาประมาณสองเดือนละ จริงๆอยากใช้ทุกวันเหมือนกันแต่ว่า เขาบอกว่าใช้แค่ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์ก็เห็นผลแล้ว ซึ่งก็ก็จริง นี่เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ ก็นอนตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าปกตินะคะ V two Revolution ลองไปลองกันดูนะคะ หญิงว่าทุกคนต้องติดใจแน่นอน เพราะว่าขนาดหญิงเองหญิงยังติดใจเลยค่ะ Good night. Bye.